แล้วก็เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกรัฐบาลก็ออกมาเผยนะคะว่านายกได้ย้ำเลยเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting นะคะแล้วก็เรื่องของ Universal Prevention อย่างเคร่งครัดหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นมีการประเมินผู้ติดเชื้อรายวันว่าอาจจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้ำประชาชนผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ทั้งมาตรการ COVID Free Setting และ Universal Prevention รวมทั้งมาตรการอื่นๆในการป้องกันการแพร่ระบาดในทุกสถานที่ห้างสรรพสินค้าตลาดร้านอาหารโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะลดความเสี่ยงการแพร่โรคโควิด -19 นะคะงดให้บริการอาหารและเครื่องดื่มตลอดทางควรตรวจ ATK ก่อนการเดินทางด้วยนอกจากการปฏิบัติตามมาตรการของประชาชนแล้วยังย้ำให้สถานที่ทำงานทั้งของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต้องปฏิบัติตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กรเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเคร่งครัดด้วยหลังกระทรวงสาธารณสุขมีการประเมินว่าไทยอาจมีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนรายวันที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ